โรคคลั่งผอมมันคืออะไร
คือมีเคสหนึ่งแล้วกันแอนยกตัวอย่างคือเขาหุ่นดีมาก แต่ว่าก็ยังคิดว่าตัวเองอ้วนอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
ทานอะไรเข้าไปก็ไปวิ่ง ทานเค้กไปคำหนึ่งไปวิ่งแล้ว
อืม
อยู่อย่างเงี้ย คือแอนว่าสุขภาพใจของคนคนนั้นอะสำคัญมาก เวลาแอนดูแลนักเรียนคือแอนรู้สึกว่าแบบคนนี้จะทำยังไงให้เขามีกำลังใจที่จะลดน้ำหนัก มีกำลังใจที่จะดูแลตัวเอง
อืม อืม
หรือเลิกคิดว่าตัวเองผอมไปอ้วนไปอะไรเงี้ยแอนว่าร่างกายไม่สมบูรณ์ก็พอแล้วแต่จิตใจอะถ้าคุณยังแบบมานั่งบูลลี่กันมานั่งไม่ให้กำลังใจอย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นนี่รักษายากนะ
อืม อืม
ใช่แอนว่าสุขภาพกายรักษาด้วยสุขภาพใจก็ต้องรักษาด้วยเหมือนกัน
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเป็นโรคคลั่งผอมอยู่หรือเปล่า
จริงๆแอนว่า เริ่มจากเริ่มไม่มีความสุข
ไม่มีความสุข
กับการดูแลตัวเอง กับการทานอาหาร
ฮะ อืม
กับการไปทำกิจกรรมต่างๆ เริ่มไม่ happy เริ่มเครียดนั่นแหละค่ะ อันนั้นจะเริ่มคลั่งละเริ่มคลั่งแต่ยังไม่ผอมคลั่งก่อน
อืม คลั่งก่อนยังไม่ผอม
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
แปลว่ามันเริ่มจากการไม่มีความสุขนี้หรอ
เราเล่นนะ <laughs> ใช่ไม่มีความสุขหรือว่าทำอะไรมากเกินไปไม่พอดีเนี่ยแหละค่ะ
ไม่มีความสุขเห็นตัวเองไม่สวย เออ อือฮะ
เรียกว่าเริ่มคลั่งผอมแล้ว